ดิฉันเคยเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายค่ะ หมอบอกว่ารักษาไม่หายไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หาย เรามีความหวังนะคะ เรามีความหวังในพระเจ้า พระเยซูเป็นความจริง แล้วพระเจ้าก็ มันกระซิบอยู่ในหูว่า ไม่ต้องกลัว เราอยู่กับเจ้า เราจะรักษาเจ้าเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อบังอรนะคะ เป็นคนขอนแก่นค่ะ เคยเป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าค่ะ ดิฉันได้เชื่อพระเจ้ามาตั้งสี่สิบปีแล้วค่ะ ดิฉันเคยเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายค่ะ เป็นโรคมะเร็งซึ่งหมอบอกว่ารักษาก็ไม่หายนะคะ วันหนึ่งน้องสาวกับน้องเขยไปที่บ้านของเรานะคะ ขอนแก่น ดิฉันก็ได้ยินข่าวประเสริฐจากน้องสาวกับน้องเขย เขาบอกว่าพี่พี่ป่วยอย่างนี้นะ นอนจมกองเลือดอยู่อย่างนี้ พี่เชื่อไหมว่าพระเยซูรักษาได้ ก็เลยให้เขาอธิษฐานเผื่อค่ะ ก็รับเชื่อไป เมื่อรับเชื่อพระเจ้าแล้วนะคะ มันมีจิตใจที่ไม่น่ากลัวค่ะ เป็นเหมือนจิตใจที่กล้าหาญเกิดขึ้น ดิฉันด้วยก็อธิษฐานบอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงนะ รักษาลูกให้หายหน่อย แล้วก็ดิฉันก็ถูกชโลมในจิตใจทำให้เรากล้าหาญ ดิฉันก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าก็ มันกระซิบอยู่ในหูว่า ไม่ต้องกลัว เราอยู่กับเจ้า เราจะรักษาเจ้าเอง แล้วฉันก็ถูกนำไปผ่าตัด เป็นสี่ชั่วโมงครึ่ง ฉันร้องไห้กับพระเจ้า บอกว่า พระองค์เป็นพระเจ้า ฉันไม่รู้สึกว่าเป็นหรือจะตาย มีความอบอุ่นค่ะ ไม่กลัวแล้ว มีความหวังในพระเจ้า หมอบอกว่าจะอยู่จนวันตายนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย แล้วก็พระเจ้าอัศจรรย์ค่ะ พระเจ้ารักษาเราหายจริงๆค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมานะคะ ดิฉันไม่เคยได้เข้าโรงพยาบาลเลย เจ้าเป็นแพทย์ที่ประเสริฐทรงรักษาคนเจ็บให้หาย คนตายให้ฟื้น คนตาบอดมองเห็น คนหูหนวกได้ยิน คนที่ตกอยู่ในสภาพเหมือนดิฉัน เหมือนกับว่าเป็นโรคมะเร็ง หมอบอกว่ารักษาไม่หายไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หาย เรามีความหวังนะคะ เรามีความหวังในพระเจ้า พระเยซูเป็นความจริง พระองค์เป็นทางนั้นและเป็นทางเดียว และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ถ้าเรามาหาพระองค์ พระองค์จะรักษาเราทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของเราจะได้รับการพักผ่อน กับพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะนำเราแต่ละสเต็ปค่ะ
ขอบคุณครับที่มาฟังคำพยานหรือฟังคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากคำสอนหรือคำพยานนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและขอพระเจ้าช่วยเหลือพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้ายังไม่ได้เป็นคริสเตียนอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าทำไมเราต้องมาเชื่อพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปของเราไปและประทานความชอบธรรมให้กับเรา เอาโรคภัยไข้เจ็บจากเราและประทานสุขภาพที่ดีให้แก่เราเอาความเจ็บป่วยจากเราและประทานความมั่งมีให้แก่เราขอพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าเถอะครับ อธิษฐานว่าตามผมบอกกับพระเจ้าผมจะนำอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกกลับใจจากความบาปณบัดนี้ ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเยซู ลูกจะเดินกับพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอนลูกด้วย นำทางลูก ลูกจะเชื่อฟังพระองค์ ลูกมีรางวัลในสวรรค์ เมื่อลูกเดินกับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ตั้งแต่วันนี้ ลูกเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องอย่าลืมไปหาคริสตจักรที่ดีๆที่สอนพระคัมภีร์มีการทรงสถิตของพระเจ้ามีผู้เลี้ยงที่ดีแล้วก็อ่านพระคัมภีร์อธิษฐานรับใช้พระเจ้าเติบโตไปในทางของพระเจ้านะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในอนาคตนะครับขอบพระคุณมากนะครับพระเจ้าอวยพรครับ